ครับผมสวัสดีครับผมอิทธิพลนะครับ วันนี้ผมพามาดูนะครับสวนป่าที่เพิ่งปลูกนะครับ เปลี่ยน จาก ไร่อ้อยนะครับหนึ่งไร่ เป็นสวนป่านะครับอยากมีป่าเป็นของตัวเอง ก็ ปกติเป็นอ้อยนะครับตรงนี้ นี่นะครับอ้อยยังเหลืออยู่นะครับเหลือไว้สามไร่นะครับ อ้อยตอห้านะครับ สามไร่ เราไปดูนะครับต้นไม้ โตขนาดไหนแล้วนะครับ จะทำเป็นวนเกษตรนะครับ จะมีต้นไม้โตช้าโตเร็วโตปานกลางนะครับแล้วก็ เป็นไม้ยืนต้นไม้ผล แล้วก็ไม้ที่ ใช้สอยไม้ พืชกินได้นะครับ มะละกอส้มโอมะม่วง เงาะ ทุกอย่างนะครับ ตรงนี้นะครับ หนึ่งไร่นะครับ ไปดู นี่คือส้มโอนะครับส้มโอ ทับทิมสยามนะครับเนื้อสีแดง นี่คือซื้อกิ่งพันธุ์ที่ เสียบยอดมานะครับ เราเราไปดูเรื่อยๆนะครับ ส่วนข้างหน้านะครับจะเป็นไผ่แถวนี้จะเป็นไผ่นะครับ มีต้น ส้มโอแล้วก็มะขามนะครับมะขาม มะขามฝักใหญ่นะครับ เราต่อมาก็จะเป็นไผ่ไผ่ยาวเลยนะครับ ไผ่กิมซูมนะครับแล้วก็ซางมน ไผ่เลี้ยง ไผ่ลวก แถว ข้างๆนะครับเขตแดนก็ปลูก ต้นกล้วยนะครับ แก้วมังกรมะละกอนะครับ แล้วก็แถวนี้ก็จะเป็นสลับมะม่วง ก็จะมียางนานะครับ นี่นะครับยางนา ใบนี่มีแมลงมากินเหมือนกันนะครับยางนา อันนี้ ไม้รังนะครับไม้รัง ยางนานะครับ สะแบงนะครับต้นสะแบง แถวนี้จะเป็นยางนาสลับกับสะแบงนะครับ ยางนาสลับกับสะแบง แถวนี้ จะเป็นต้นขี้เหล็กนะครับสลับกับสะเดาและก็มะขามนะครับ มะพร้าวนะครับ แถวนี้นะครับเป็นมะฮอกกานีนะครับมะฮอกกานี แล้วก็ต้นไม้ดู สลับสะเดานะครับ ปลูกระยะชิด เมตรคูณเมตร เพื่อ ใช้ไม้นะครับ เพื่อให้ต้นมันตรงนะครับ นี่นะครับ อันนี้ต้นกันเกานะครับต้นกันเกา ทำธนาคารน้ำใต้ดินด้วยนะครับ เป็นพื้นที่เก็บน้ำลงใต้ดิน ต้นแดงก็มีนะครับต้นแดง นี่ครับกำลังแตกใบกำลังสวยนะครับต้นแดง แถวนี้จะเป็นต้นแดงสลับมะฮอกกานีแล้วก็สะเดานะครับ ส้มนะครับ เป็นส้มเขียวหวานนะครับ ส้ม คลิปนี้สั้นๆนะครับจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ